ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมได้นำสมเด็จแพ 2000 ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นพระที่ได้รับความนิยม ลำดับต้นๆของหลวงพ่อแพนะครับ จำนวนสร้างก็ ประมาณ 2,000 องค์เท่านั้นเอง องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์มากนะครับ ผิวพระ ยังมีคราบแป้งเป็นนวลๆแบบนี้นะครับผิวพระยังไม่เปิด เห็นไหมครับ ผิวพระจะนวลๆแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับพระองค์นี้เนี่ยกดได้ลึกมากดูนะครับผิวจะตึง เส้นหวายเห็นไหมครับก็จะลึกแบบนี้ เส้นหวาย ใบหน้าจะกลมนะครับ ทะแยงดูก็จะมีเส้นขอแบบนี้ หน้าอกจะนูน นะครับพระนี่จะลึกเลยเห็นไหมครับ การวางแขน แล้วก็เส้นแบบนี้นะครับดูได้นะครับเส้นแบบนี้เกิดจากในพิมพ์นะครับ การแกะ บล็อกนะครับจะเจอเส้นแบบนี้ถ้าองค์ไหนที่กดได้ลึกๆเนื้อแน่นๆนะครับจะเห็นเส้นแบบนี้ เส้นแตกน้ำตกแบบนี้มีนะครับ ดูเส้นหน้าตักนะครับเนี่ยองค์พระเนี่ยตอนนี้จะโค้งมนเลยแต่องค์นี้เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินแหลมๆไปนิดหนึ่งเห็นไหมครับ พระผิวจะตึงให้สังเกตบริเวณแบบนี้ทั่วองค์พระเนี่ย จะมีเป็นแผ่นเงินหรือว่าเศษ ขอโทษเป็นแผ่นทองหรือว่าเศษทองนะครับอยู่ทั่วองค์พระเลยสำหรับองค์นี้นะครับตรงนี้ก็จะมีเส้นเกศาอยู่นะครับ เส้นเกศา พระนี่ดูง่ายมากนะครับองค์นี้ ผิวพระถือว่าสุดยอดเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆดูข้างๆนะครับ สำหรับหลวงพ่อแพรเนี่ยจะเป็นพระองค์ใหญ่นะหนา สังเกตดูนะครับรอยหนาอย่างนี้เนี่ยพระจะหนาแบบนี้ ดูขอบตัดนะครับ เนี่ยจะมีเส้นตรงนี้ หนึ่งเส้น เห็นไหมครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านบน นี่ อันนี้เป็นขอบตัดนะครับ ดูพระจะหนาเรียบร้อย ด้านบน เห็นไหมครับนี่ก็จะมีเส้นหนึ่ง องค์นี้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับติดชัดเจนทุกจุดนะครับ ด้านล่าง ก็จะติดเส้นนี้ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยการ บรรจุ ตะกรุดนะครับอยู่ตรงนี้เห็นชัดเจน มีเศษทองอยู่แถวบริเวณนี้ พระเห็นไหมครับเนี่ยมีมิตินะครับเนี่ยลึก แล้วตามพื้นผิวเนี่ยก็จะมีแบบเม็ดเดือดๆขึ้นมา ผมคิดว่าน่าจะเกิด จากผิวพระนะครับน้ำมันตังอิ้วอะไรเงี้ยปะทุขึ้นมาเป็นเดือดๆบางองค์ก็จะมีเป็นฟิล์มเป็นเปลือกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ทั่วองค์พระ สำหรับองค์นี้นี่คราบแป้งยังอยู่นี่ครับเส้นแตกแบบนี้อยู่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ดูด้านหลังนะครับ พระองค์นี้ถือว่ากดได้ลึกมากนะดูจากอักขระนะครับ ติดลึก เส้นขอบปิ้นแบบนี้เป็นธรรมชาติ แพร 2,000 เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ให้สังเกตดูนะครับ เลข2เนี่ย จะลึกกว่า ทั้งหมดนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถึงแม้จะคมชัดแบบนี้ก็จริงอ่ะแต่ว่าเลข2เนี่ยจะลึกกว่าใครเขา เป็นการแกะบล็อกดูมิติของหน้า ของหลวงพ่อแพร จะมีมิตินะครับสวยมากแล้วก็ให้ดูตามพื้นผิว อันนี้ก็มีรอยมือนะครับในการ หยิบจับขึ้นมานะครับก็จะติดรอยมือนิดหนึ่ง พระอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม มีเวลาก็จะทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขในการศึกษาและก็สะสมพระเครื่องนะครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ